รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์ มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Safe Driving มาไขข้อข้องใจกัน หากเราต้องเปลี่ยนยางใหม่เพียงสองเส้น เราจะเปลี่ยนใส่ล้อคู่หน้า หรือล้อคู่หลัง อย่างไหนดีกว่ากัน ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง New Car ฮอนด้า ยกระดับความพรีเมียมของ ฮอนด้า แอคคอร์ด อีกขั้น เติมเต็มฟังก์ชันการใช้งานและ Honda SENSING ครอบคลุมทุกรุ่นย่อย เปลี่ยนชื่อรุ่นไฮบริดเป็น e:HEV พร้อมตอบรับทุกไลฟ์สไตล์อย่างสมบูรณ์แบบ ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักร ในวันเสาร์นี้ ผมขอนำเอาเกร็ดประวัติของรถยนต์ Volkswagen แบบ Type ทรี มาฝากกัน ท่านนึกภาพออกกันไหมครับว่า Volkswagen Type ทรี นั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และมีแบบไหนกันบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง ยูทูป Safe Safe Drive on line และทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟเซฟไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ